แบบฝึกอ่านประโยค ตา มา นา ตา มา นา ตา ถูขา ตา ถูขา อา ตา ดี อา ตา ดี อา ดู ปู นา อา ดู ปู นา ตา มา ดู กา ตา มา ดู กา แมวกินปลา แมวกินปลา แม่ล้างจาน แม่ล้างจาน หมาชื่อดำ หมาชื่อดำ ตา มารถไฟ ตา มารถไฟ ตาขึ้นรถไฟ ตาขึ้นรถไฟ เก่งจังครับ